พลังคำพูดดึงดูดความโชคดี ตอนที่ 11 ฉันคือคนโปรดของจักรวาล ฉันคือคนพิเศษของจักรวาล เพราะฉันเป็นคนอารมณ์ดี หัวเราะง่าย ยิ้มเก่ง อยู่ตลอดเวลา ในแต่ละวันที่ฉันตื่นขึ้นมา ฉันก็สร้างความสุขให้กับครอบครัว เพื่อนร่วมงาน และผู้คนมากมายที่ได้เจอฉัน ฉันมีค่า ฉันมีพลังงานสูง ฉันมีเป้าหมาย จึงทำให้ฉันเป็นคนโปรดของจักรวาล จะทำสิ่งไหน สิ่งนั้นก็สำเร็จแบบง่ายดาย ขอบคุณจักรวาลที่คอย support ฉันตลอด ขอบคุณที่รักและเลือกฉันเป็นคนพิเศษ ฉันรักจักรวาลเป็นที่สุด